เทปพันสายไฟฟ้า SCOTCH 23 และ SCOTCH Super 33 Plus กันน้ำกันไฟต้องเทปพันสายไฟสกอตจาก 3M เทปพันสายไฟสกอต 23 ที่มีคุณสมบัติกันน้ำ ใช้เทปพันสายไฟชนิดยางละลายสกอต 23 พันที่จุดเชื่อมต่อสายไฟอย่างน้อย 1-2 เซนติเมตร และพันซ้อนกันครึ่งหนึ่งของหน้ากว้างเทป แล้วใช้ SCOTCH Super 33 Plus ที่มีคุณสมบัติทนทานต่อแสงแดด สารเคมี รอยขีดข่วน และไม่เป็นเชื้อไฟ เทปพันสายไฟคุณภาพสูง พันทับอย่างน้อย 2 ชั้น เพื่อป้องกันแสง UV และรอยขีดข่วนจากสภาวะแวดล้อม กันน้ำกันไฟ ต้องเทปพันสายไฟสกอตจาก 3M